เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาติกันนะครับ นี่ อืมเส้นนุ่มกำลังดีครับผม นิ่มๆไม่เหนียวมากไม่เละมากครับกำลังพอดีหนึบๆนะครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะ วันนี้เรายังคงอยู่ในซีรีส์สอนทำอาหารขายตามหน้าโรงเรียนค่ะ ซึ่งเราได้คัดสูตรแล้วก็ปรับปรุงสูตรมาแล้วนะคะว่าให้เหมาะกับการที่จะขายตามหน้าโรงเรียน หรือเหมาะกับคุณผู้ปกครองที่จะทำให้กับเด็กๆรับประทานนั่นเองนะคะ รวมถึงสูตรต่างๆเหล่านี้นะคะ เราได้คิดแล้วว่าจะเหมาะกับการที่เราจะทำในปริมาณเยอะๆ ทำทิ้งไว้นานๆ ไม่เซ็ง ไม่แฉะ ไม่อืด ผ่านไปนานๆก็ยังน่ารับประทานอยู่นะคะ ดังนั้นเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามช anel เราด้วยนะคะ เพราะว่าเรายังมีสูตรต่างๆมาฝากเพื่อนๆทุกๆวันเลยค่ะ
Okay.
ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆกดไลค์ให้พวกเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เข้าไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
คลิปที่แล้วเราทำเป็นมาม่าต้มทรงเครื่องใช่ไหมครับ เดี๋ยววันนี้เราจะทำเป็นผัดมาม่าทรงเครื่องนะครับผม วัตถุดิบไม่มีอะไรมากครับ ก็คือนี่ครับมาม่าที่เราลวกเส้นไว้แล้วนะครับผมคลุกน้ำมันเรียบร้อยนะ ตามด้วย หมูสับลวกครับผมกับลูกชิ้นลวกนะครับ แล้วก็จะมีผักลวกนะครับ ในส่วนของผักลวกก็จะมีกะหล่ำลวกนะครับ กับแครอทนะครับผมเครื่องปรุงมีไม่มากครับผม อันดับแรกซีอิ๊วขาวประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำมันกระเทียมเจียวครับผม แล้วก็ผงปรุงรสมาม่านะครับผม ถ้าเกิดใครไม่มีก็ใช้เป็นผงปรุงรสรสหมูก็ได้นะครับ ต้นหอมซอยเอาไว้โรยหน้านะครับผม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยนะครับ
ก่อนจะเข้าไปดูวิธีการผัดนะคะ เราไปดูวิธีการลวกผักยังไงให้สีสวย และลวกเส้นยังไงไม่ให้เละกันก่อนเลยนะคะ
น้ำเดือดแล้วนะ
ซึ่งในน้ำเนี่ยเราใส่เกลือไว้ด้วยนะคะ ผักที่ลวกมันจะได้ยังสีสดอยู่นะคะ
ครับ
รวมถึงหยดเป็นน้ำมันพืชลงไปสักหยดหนึ่งด้วยนะคะ ผักจะได้ดูเงางามค่ะ
Okay.
การลวกแบบนี้จะช่วยให้เด็กๆเนี่ยเขารับประทานผักได้ง่ายขึ้นนะคะ
ในส่วนผักอื่นเราแนะนำให้ลวกนะครับ แต่ว่าสำหรับแครอทผมแนะนำว่าเอาไปเวฟดีกว่าครับผม มันจะอร่อยกว่าการลวกนะ เข้าไมโครเวฟ
ที่เราเอาแครอทไปเวฟเอานะคะ เพราะว่ามันจะสุกถึงเนื้อในได้ดีกว่าการลวกค่ะ
พอตักออกมาจากน้ำร้อนที่มันเดือดแล้วนะครับ เสร็จแล้วเอามาน็อกน้ำเย็นครับผมสำหรับแครอทนะครับที่เราไปเวฟไว้แล้วเนาะมันก็สุกถึงเนื้อในแล้วแหละแต่ว่าคราวนี้เราจะมาลวกอีกทีนึงเพื่อให้มันมีสีสดใสน่ารับประทานนะครับผมเอาไปลวกนิดนึง ครับผมเสร็จแล้วน็อกน้ำเย็นต่อเลยจ้า นี่นะครับ เรียบร้อยครับผม ครับผมหลังจากลวกผักเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาลวกเส้นกันนะครับ นี่ครับมาม่าใส่ลงไปเลยจ้า
เวลาลวกเนี่ยเอาน้ำร้อนจัดๆเลยนะคะ แล้วก็ลวกไม่ต้องนานค่ะ อย่าให้มันสุกนะคะ
เดี๋ยวมันจะเละเกินไปนะครับ ตักเส้นขึ้นมาแล้วนะครับ คราวนี้เราจะมาน็อกน้ำเย็นต่อเลยนะครับ กระจายกระจายหน่อยนะครับผม ได้แล้วครับ เดี๋ยวรอให้สะเด็ดน้ำนะครับ
เอาละเห็นวิธีลวกผักลวกเส้นเสร็จแล้ว ทีนี้ถึงขั้นตอนการผัดแล้วล่ะค่ะ
ครับวิธีการทำไม่ยุ่งยากครับผม อันดับแรกนะครับ น้ำมันกระเทียมเจียวที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับผม ใส่ในกระทะได้เลยครับ ครับ พอเริ่มร้อนแล้วนะครับ อันดับต่อไปครับ ใส่ผักลวกนะครับ ที่เราเตรียมไว้ครับ เอาไปผัดรวมกับน้ำมันกระเทียมเจียวครับ ให้พอหอมนะครับผม ขั้นตอนต่อไปครับ ใส่มาม่าเส้นที่เราลวกไว้นะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ขั้นตอนต่อไปครับผม นี่ครับ ลูกชิ้นครับ แล้วก็หมูที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่น้ำซุปนิดนึงนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับผมซีอิ๊วขาวนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายครับผมตัดเลี่ยนนะครับผมให้มีความหวานหน่อยๆนะครับครึ่งช้อนโต๊ะครับ เสร็จแล้วก็นี่ครับผงมาม่าที่เราเตรียมไว้ถ้าเกิดใครไม่มีก็ใส่เป็นผงปรุงรสรสหมูก็ได้นะครับผมเสร็จแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ หากเพื่อนๆชอบผักอย่างอื่นก็เอานำไปใส่เพิ่มด้วยได้เลยนะครับบางคนอาจจะชอบเป็นคะน้าก็ได้นะครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปจัดใส่ถ้วยพร้อมขายเลยนะครับ ได้แล้วครับหลังจากที่เราผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะมาสาธิตวิธีการตักใส่ถ้วยพร้อมขายเลยนะครับ นี่ นี่ครับเพิ่มผักไปนิดนึง เพิ่มหมูเพิ่มลูกชิ้นเสร็จเรียบร้อยครับอ้ออย่าลืมครับผมต้นหอมผักชีโรยหน้าด้วยนะครับ ประมาณนี้พอครับผม ได้แล้วครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผมมาม่าผัดทรงเครื่องครับถ้าเกิดใครอยากใส่เนื้อสัตว์อย่างอื่นใส่ไข่อะไรไปด้วยก็ใส่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาติกันนะครับ นี่ อืมเส้นนุ่มกำลังดีครับผมแล้วก็มีความเค็มปลาแรมปลาแรมมีหวานตัดนิดนึงเหมือนกับว่าเวลาผัดไปแล้วมีเครื่องปรุงไปด้วยเครื่องปรุงมันไปเกาะที่ตัวหมูสับที่เราเตรียมไว้อะครับมันก็อร่อยนะ นิ่มๆไม่เหนียวมากไม่เละมากครับกำลังพอดีหนึบๆนะครับนี่ครับแล้วก็ชิมเลยจ้าทั้งหมดเลยนะครับ โอ้เส้น อือหือ ชิมชิมชิม อือหืออืมโอ้โหร้อนร้อนอืมอืม โอ้ อ่าร้อนร้อนโอเคครับก็ เด็กๆน่าจะชอบถ้าเกิดเด็กๆบางคนและผู้ปกครองบางคนแบบขับรถส่วนตัวมาแล้วแบบไม่อยากให้มีน้ำหกเดี๋ยวลูกหลานทานไม่ได้นะครับแนะนำเมนูนี้ใช้ได้ครับจะไม่มีน้ำหกแน่นอนแล้วก็รสชาติรับประกันครับว่าเยี่ยม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่เข้ามาติดตามที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เชฟแว่นกับมนุษย์เมียด้วยนะครับ
Okay.
ไปแล้วครับวันนี้ขอบคุณมากครับเดี๋ยวไปจัดการที่เหลือต่อสวัสดีครับ